สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสวนกุหลาบเล็กๆของเรานะคะ ว่าหลังจากที่เจอมรสุมเพี้ยไฟ เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นมองเคอร์นะคะ ดอกเล็กกระจิ้วริ้วมากๆเลย นี่นะคะ สูงริบลิ่วเลย คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนจะไลฟ์สดนะ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายสักประมาณ3 ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ จะพาเพื่อนๆชมสวนค่ะ วันนี้ฝนตกฝนย้อยนะคะ ตกปล่อยๆ ช่วงนี้กุหลาบของเราออกดอกอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเห็นรอยเพี้ยไฟบ้างนะคะ อันนี้เป็นมองเคอร์นะคะดูใกล้ๆดิ ซูมหน่อย ไม่มั่นใจว่าโทรศัพท์ของเราจะถ่ายได้กี่นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้คือ เฮอริเทจ นะคะ น้องเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างมีอายุมากๆเลย ต้นนี้ ประมาณ 3 ปีได้นะคะช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาน้องไม่ได้ออกดอกนะ น้องต้นนี้ไม่ค่อยออกดอกช่วงฤดูหนาวนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ออกดอกช่วงฤดูหนาวนะ นี่นะคะ ดูจากต้นน้องก็ได้ เราเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วแหละ แต่ว่าต้นนี้คือ เฮอริเทจ ต้นนั้นแหละ ต้นที่เคยถ่ายลงเมื่อคลิปที่ผ่านๆมานะคะ ถ้าเห็นเป็นคลิป เฮอริเทจ ก็คือต้นนี้แหละค่ะ นี่ทำที่ทำทางทำที่ปลูกให้น้องใหม่ละ นี่เอาบล็อกมากั้นนะคะ ไม่ค่อยเก่งนะคะ เรื่องการแตกกิ่งกระโดง เพราะว่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงไม่สวยหรือเปล่าหรือยังไง แต่เท่าที่สังเกตแล้วน้องไม่ค่อยแตกกิ่งกระโดง จะแตกกิ่งรองบ้างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใบไม่สวยเลยค่ะ ดูสิคะ เด็ดทิ้งดีกว่าดอกนี้ ไม่ค่อยแข็งแรงนะการนี้ แต่ว่าที่เราให้น้องออกดอกเพราะว่าน้องไม่ออกดอกเลย ในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานก็โรยไปละ1ดอก มาเร็วไปเร็วนะคะ มาเร็วไปเร็วมากสำหรับน้อง เฮอริเทจ ของเรา ใบไม่ค่อยมีนะคะ ดูนะคะ ที่มีอยู่ก็ดูเอาเถิดค่ะ แมลงนะคะ ก็ยังอุตส่าห์มาบังเบียดได้นะคะ เห็นไหมคะน่าสงสารจริงๆ แต่ว่าน้องก็ออกดอก มีทั้งเพี้ยไฟนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูช่อนี้นะคะ ช่อนี้ อันนี้เพิ่งบานพร้อมกันนะคะ วันนี้ต้องรีบถ่ายไม่อย่างนั้นน่ะ ไปเร็วมากๆค่ะ ว่าเขาเรียกว่าบานเช้า โรยเย็นนะคะ วันนี้ไม่แดด ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ก็จะมีพูดผิดบ้าง ก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะมาดมกลิ่นกัน ชื่นใจมากๆค่ะ สมกับที่รอคอยนะคะ ออกดอกไม่เก่ง ไม่ใช่ไม่เก่งสิ ถ้าเขาได้ออกเขาก็ออกดอก เยอะออกดอกเป็นช่อ ออกดอกต่อกัน 2-3 รอบอยู่ แต่ถ้าเขานิ่งเขาก็จะนิ่งไปหลายเดือนเลย หอมนะคะ เอาอีกสักรอบสิ กลิ่นตะไคร้ค่ะ กลิ่นตะไคร้แรงมากเลย มาดูช่อนี้บ้างนะคะ จิ๋วๆ นี่ สวยไหมคะ เล็กๆ จิ๋วๆ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ก็โอเคเลย นี่นะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ถึงแม้ว่าใบจะไม่เยอะแต่ต้นก็แข็งแรงแน่บอกว่าจะถ่ายไม่เกิน5นาทีนี่ก็แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว4นาทีกว่าแล้วนะคะ4นาทีครึ่งละ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันบ้างค่ะ นี่นะคะ แวะมาดู มองเคออีก ยังไม่ได้ดมกลิ่นมองเคอ ขอดมหน่อย นู่นนะคะ ขอดมหน่อยนะ ชื่นใจสักหน่อยสิ นี่ ถึงดอกจะเล็กแต่ว่า สวยอยู่นะคะ ได้ทรงสวยอยู่ หอมนะคะ น้องมองเคอนี่ออกกลิ่นแนวกุหลาบเลย กุหลาบสมัยเก่าเลย ว่าอย่างนั้นนะคะ ไหนลงมาให้แม่ดูใกล้ๆสิ <laughs> ต้องใช้บันไดหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ค่อยดกนะคะ แต่ว่าก็ได้อยู่ ใบไม่ค่อยสวยนะรอบนี้ ขอสารภาพตามตรงเลยว่าเป็นคนที่เลี้ยงกุหลาบมองเคอไม่สวยค่ะ เป็นคนที่เลี้ยงกุหลาบมองเคอไม่ได้งามเลย งามก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ทราบเป็นอะไรนะคะ ก็ถามว่าต้นงามไหม ต้นก็เคยงามอยู่นะ แต่ว่า ดอกเขาเวลาเป็นดอกออกมาค่ะ ก็จะโดนเพี้ยไฟ อุ๊ย <laughs> โดนเพี้ยไฟก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เพี้ยไฟนะคะ ร่องรอยของเพี้ยไฟ เอามาให้แม่ดูหน่อยสิลูก นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าน้องก็อยากออกดอกอยู่ ส่วนต้นนี้คือพลูมนะคะ ออกดอกเก่งค่ะ เด็ดไปรอบนึง สองรอบแล้วค่ะ เด็ดหนีเพี้ยไฟแต่ว่า กำลังออกดอกใหม่ นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ แตกช่อแตก ยอดออกมา เขาเป็นกุหลาบ เรื้อยนะคะ นี่ ถึงจะโดนเพี้ยไฟบ้าง แต่ก็ยังโอเคอยู่ สวยอยู่ค่ะ ก็บานให้ได้ชื่นชม ครั้งละดอกสองดอกนะคะ เพราะว่าเขาบานไม่พร้อมกันค่ะ ชื่นใจค่ะ นี่ก็ออกแนวกลิ่นตะไคร้ กลิ่นคล้ายๆกับ เฮอริเทจ เลยนะคะ กลิ่นคล้ายกันมากเลย ออกแนวกลิ่นตะไคร้นะคะ นี่ สวยค่ะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวพาชมอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือลิเบลล่าค่ะ ลิเบลูล่า ประมาณนี้ ไม่มั่นใจอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ช่วยคอมเมนต์ตอบหน่อยนะ เขาบอกชื่อว่าลิเบลูล่า ประมาณนี้ค่ะ เราอ่านถูกหรือเปล่า เขาก็ไม่ค่อยได้แปลภาษาอังกฤษด้วยสิ ดูนี่นะคะ สวยมากค่ะ น้องสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มั่นใจว่ากลิ่นอะไร ออก อีกสักรอบสิ ออก กลิ่นหอมไม่แรงเท่า เฮอริเทจ นะคะ หอมไม่แรงเท่าพลูม แต่ว่าก็ออกกลิ่นแนวเดียวกันนะคะ เหมือนจะหอมกลิ่นตะไคร้นะคะ แต่กลิ่นอ่อนมากๆค่ะ แต่ก็หอมอยู่นะคะ หอม เหมือนกลิ่นตะไคร้ผสมด้วยค่ะ นี่นะคะ ดอกที่โรยแล้วก็มี เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดทิ้งนะคะ ให้ดอกเก่งนะคะ สำหรับ ลิเบลลูล่านะคะ สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาชมใหม่ อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะ เราไม่ทราบว่าเสียงชัดหรือเปล่า แต่ว่าก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนริน ฝนย้อย อากาศค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ว่า อบอ้าวนะคะ นี่นะคะ ชมใกล้ๆ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย